ตำรวจชลบุรีระดมทีมสืบเร่งแกะรอยไล่ล่าแก๊งตุรกีบุกห้องคอนโด ปล้นคริปโตบังคับ เพื่อนร่วมชาติโอนเงินสกุลบิตคอยน์เกือบ 10 ล้านบาท เชื่อคนร้ายรู้จักกับผู้เสียหายเป็นอย่างดีถึงขั้นไขกุญแจสำรองไปนั่งรอแล้วลงมือก่อเหตุ ความคืบหน้ากรณีนายมาซิดเออร์โคอายุ 36 ปีสัญชาติตุรกีถูกคนร้าย 3 คนจับใส่กุญแจมือไพล่หลังแล้วรัดซ้ำด้วยสายเคเบิลไทยอีกจำนวน 2 เส้น และที่ข้อเท้ายังถูกมัดด้วยสายไฟแล้วบังคับเอาทรัพย์สินไปเป็นโน้ตบุ๊ก1เครื่อง รวมถึงเงินคริปโตอีกจำนวนมากหลังเกิดเหตุคนร้ายได้หลบหนีไป เหตุเกิดที่ห้องพักชั้น 5 คอนโดแห่งหนึ่ง ภายในซอยวัดบุญกัญจนารามหมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเหตุเกิดช่วงเวลาประมาณตี 1ที่ผ่านมาตามที่มีข่าวเสนอแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อ 11 นาฬิกาวันที่ 14 มกราคม 2568 พลตำรวจตรี ธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรี พร้อมรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดชลบุรี และผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา และชุดสืบสวนมีการประชุมความคืบหน้าในคดีนี้นานกว่า 1 ชั่วโมง เพื่อวางแผนและแกะรอยติดตามกลุ่มคนร้ายรายนี้พลตำรวจตรีธวัชเกียรติจินดาควรสนอง ออกมาเปิดเผยว่าในเบื้องต้นคดีนี้คนร้ายมีทั้งหมด 3 คน เป็นชาวตุรกีทั้งหมดมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี และคาดว่าน่าจะมีความสนิทสนมกับตัวผู้เสียหาย โดยกลุ่มคนร้ายได้นำกุญแจสำรองไขห้องพักของผู้เสียหายแล้ว เข้าไปนั่งรออยู่ภายในห้องที่เกิดเหตุ พอผู้เสียหายกลับมาห้องก็ก่อเหตุจะใส่กุญแจมือไพล่หลังผ้าปิดตามัดเท้าก่อนจะบังคับให้โอนเงินคริปโต หรือสกุลเงินดิจิตอล โดยมีการโอนเงินสกุลดิจิตอลสำเร็จ เป็นที่เรียบร้อยรวมมูลค่าแล้วเกือบ 10 ล้านบาทก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะปล่อยผู้เสียหายทิ้งภายในห้องแล้วหลบหนีไป สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุเชื่อว่าน่าจะรู้จักกับผู้เสียหายเป็นอย่างดี และมีการวางแผนอย่างแยบยล โดยนายมาซิดเออร์โคผู้เสียหายเบื้องต้นทราบว่าเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับการเทรดหุ้นคริปโต โดยตรง และยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสกุลเงินดิจิตอล และเดินทางเข้าออกประเทศไทยบ่อยครั้งนานกว่า 6 ปี ส่วนด้านแนวทางการสืบสวนสอบสวนและติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายในเบื้องต้น มีการระดมนักสืบทั้งสืบสวนสภ.เมืองพัทยา และสืบสวนจังหวัดชลบุรีลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดรวมถึงเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการหลบหนี พร้อมทั้งมีการประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้ร่วมแกะรอยกลุ่มคนร้าย พร้อมทั้งจะมีการตรวจสอบประวัติผู้เสียหายว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรือไม่ และทำไมถึงมีการก่อเหตุปล้นเงินจำนวนมากขนาดนี้ โดยตำรวจขอเวลาทำงาน และมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป ต่อมาช่วงเวลา 12 นาฬิกาตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา สืบสวนภูธรจังหวัดชลบุรีกว่า 20 นาย และตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุอีกครั้ง เพื่อเก็บลายนิ้วมือแฝง และตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาเบาะแสของคนร้าย